สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวน้องใหม่ชื่อเฟี้ยวฟอร์มว้าวแห่งลีกเอิงแกลร์กมงต์ ฟุต หลายๆคนนะครับผมที่อาจจะไม่ได้ตามฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับได้ยินชื่อนี้ก็อาจจะงงว่าทีมอะไรวะแกลร์กมงต์ ฟุตฮ่องกงฟุตหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่คือสโมสรฟุตบอลของฝรั่งเศสนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาท่องเที่ยวตระเวนอยู่ที่ลีกเดอร์บ้างลีกทรัวบ้างอยู่ในลีกหรือว่าลีกท้องถิ่นของฝรั่งเศสมาแล้วเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผลงานดีนะครับก็เลยได้ขึ้นมาสู่ลีกเอิงลีกสูงสุดของประเทศฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับก่อตั้งมาเนี่ยหนึ่งร้อยสิบปีโอ้เรียกว่าก่อตั้งมาอย่างยาวนานครับเพิ่งจะได้ขึ้นมาสู่ลีกเอิงลีกสูงสุดของประเทศฝรั่งเศสนั่นแหละครับผมชื่อเต็มๆนะครับนั่นคือแกลร์กมงต์ ฟุตซิทรัวนั่นเองครับผมแล้วทีมนี้ครับเคยเป็นแชมป์ชาปิองนานาซิองนามาได้สองสมัยครับเมื่อปี สองพันสอง และก็ สองพันเจ็ด นะครับและพวกเขาทีมนี้ครับเคยเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอาชีพฝรั่งเศสนะครับที่เอาโค้ชผู้หญิงมาคุมทัพครับนั่นคือเอเลนาคอสตาครับซึ่งโค้ชคนนี้นะครับเป็นโค้ชชาวโปรตุเกสครับเคยคุมเบนฟิก้าชุดเยาวชนมาและก็เคยไปคุมทีมชาติฟุตบอลหญิงนะครับของกาตาร์และก็อิหร่านก่อนที่ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยจะมาคุมแกลร์กมงต์ ฟุตทีมนี้ในลีกเดอร์ของฝรั่งเศสครับแต่ว่าเธอคนนี้ครับคุมไปได้แค่ไม่นานครับไม่กี่เดือนเนี่ยก็เป็นคาริเน่ดิอาสเตอร์ครับแต่ว่าก็เป็นผู้หญิงเช่นเคยนะครับมาคุมทัพแกลร์กมงต์ ฟุตทีมนี้ต่อไปโดยเธอนะครับคุมไปสามปีครับแล้วก็ได้ออกไปคุมทีมชาติฝรั่งเศสในฟุตบอลหญิงนะฮะและจากนั้นมาครับก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเป็นปาสกาลกาสเตียนครับมาคุมทัพแทนซึ่งปาสกาลกาสเตียนคนนี้นั้นแต่ก่อนเนี่ยเป็นโค้ชทีมสำรองของแกลร์กมงต์ ฟุตนั่นเองครับโดยผลงานของแกลร์กมงต์ ฟุตทีมนี้ครับเมื่อปีก่อนเนี่ยโอ้โห ถือว่าผลงานดีมากๆครับทำให้แฟนๆทีมสตาร์ดกาเบรียลมองเปียนั้นได้ยิ้มได้เฮจนแก้มปริกันไปครับจบที่สองของลีกนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ต้องไปเพลย์องเพลย์ออฟอะไรครับได้สิทธิ์ขึ้นไปพร้อมกับแชมป์ของลีกเดอร์ทันทีนะครับโดยพวกเขานะครับมีนักเตะฝีเท้าดีอย่างโมฮัมเหม็ดบาโยครับยิงไปถึง สิบเจ็ด ประตูในทุกรายการเป็นศูนย์หน้าทีมชาติกินีวัย ยี่สิบสาม ปีครับแล้วก็ยังมีโจนาธาน อีเกรเซียสครับก็เป็นกัปตันทีมชาวอุรุกวัยวัย สามสิบสอง ปีครับที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นร่วมประสานงานกับบาโยได้อย่างดีครับแล้วก็ยังมีออริอัลบูสเกตนะครับชื่อคุณคุณนะครับเขาคนนี้ครับเป็นน้องชายคนสุดท้องในครอบครัวบูสเกตนั่นเองครับวัย ยี่สิบสอง ปีเล่นเป็นแดนกลางแต่ก่อนเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็เปลี่ยนมาเล่นเป็นแดนกลางนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงมีด้านของเอลบราซานลาชานีครับปีกทีมชาติโคโซโวที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอีกหนึ่งคนนะครับ โดยปีก่อนครับแกลร์กมงต์ ฟุตทีมนี้ครับเป็นรองแชมป์นะครับแล้วก็แต้มเนี่ยน้อยกว่าทัวร์ทีมแชมป์ของลีกเดอร์ห้าแต้มเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำแต้มหนีห่างตูลูสนะครับทีมที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นหูกันเป็นอย่างดีครับตูลูสเนี่ยจบที่สามตั้งแต่เพลย์ออฟนะครับแต่ในขณะที่แกลร์กมงต์ ฟุตนะครับสามารถเลื่อนชั้นได้แบบอัตโนมัติเลยทีเดียวนะครับพวกเขานะครับสามสิบแปดเกมชนะไปยี่สิบเอ็ดเสมอเก้าแพ้แปดยิงไปหกสิบเอ็ดและก็เสียน้อยที่สุดเพียงแค่ยี่สิบห้าประตูเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เก็บไปเจ็ดสิบสองคะแนนครับโดยในช่วง pre-season ที่ผ่านมานะครับพวกเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เล่นกับทีมอื่นจากที่ประเทศอื่นครับเล่นในฝรั่งเศสล้วนๆครับเตะไปเจ็ดเกมไม่แพ้ใครเลยนะครับเอาชนะทรัว สองหนึ่ง เสมอกับโรเดส สองสอง เสมอกับเกรนอฟไป ศูนย์ศูนย์ ชนะมองเบรีเยไป สามสอง แล้วก็เอาชนะ อู เอ็น เอฟ เอ ไป หนึ่งศูนย์ ชนะแซนเอเตียนไป สามสอง แล้วก็ชนะน้องไป สองหนึ่ง ครับเรียกได้ว่าความมั่นใจนั้นมาสุดๆครับ การขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับและเปิดเกมมาผลงานดีครับเตะมาแล้วสี่เกมอยู่ที่สามของตารางครับแล้วก็แต้มตามห่างปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝูงตอนนี้อยู่เพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นครับโหน่าสนใจนะครับแข่งสี่ชนะสองเสมอสองไม่แพ้ใครครับยิงไปเก้าแล้วก็เสียไปห้าเท่ากับปารีสแซงต์แชร์กแมงเลยทีเดียวนะครับผมโดยเกมแรกครับพวกเขาเนี่ยบุกไปชนะบอกโดได้ สองศูนย์ เกมที่สองครับบุกไปชนะทรัวได้ สองศูนย์ ซึ่งก็เป็นทีมที่ขึ้นมาจากลีกเดอร์ด้วยการสลับทรัวนะครับแต่ว่าสองเกมต่อมาครับบุกไปเสมอกับโอลิมปิกลียงได้ สามสาม แล้วก็เกมล่าสุดครับเสมอกับเมสไปสองประตูต่อสองแต่เกมหน้าเกมหนักนะครับต้องมาเยือนที่ปาร์คเดอแปรงรังเหย้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงมีทั้งเนย์ม่าร์เอ็มบัปเป้ลิโอเนลเมสซี่เรียกว่าโอ้โหฝันร้ายแต่นักเตะของแกลร์กมงต์ ฟุตนั้นก็เหมือนฝันเลยครับผมอยู่ลีกเดอร์กันมาอย่างยาวนานครั้งนี้ครับได้กระทบไหล่เมสซี่เนย์ม่าร์เอ็มบัปเป้มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นธรรมดานะครับผมโดยนั้นของบาโยนะครับนักเตะชาวกินีคนนี้ครับซัดไปแล้วสามประตูในเกมลีกเอิงในฤดูกาลนี้ครับแผนประจำนะครับของแกลร์กมงต์ ฟุตทีมนี้ของปาสกาลกาสเตียนก็คือแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับผมก็มีนั่นของอาร์เธอร์เบรสมาสครับเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์ฮาฟก็เป็นฟอรองโอกิเอครับคู่กับฮุนตอนจีนะครับแล้วก็มีพวกโจฮันกาสเตียนยืนเป็นกลางคู่กับโจฮันอีเกรเซียสกัปตันทีมนะครับและกองหน้าเนี่ยใช้เป็นโมฮัมเหม็ดบาโยเป็นหน้าเป้าเลยทีเดียวนะครับผมไม่ได้ยี่สิบเจ็ดคนนี้ยังไงก็ลองดูครับว่าเบอร์ยี่สิบเจ็ดคนนี้ผลงานจะเป็นยังไงในฤดูกาลนี้ครับต้องมารอดูกันนะครับว่าปาสกาลกาสเตียนคนนี้ครับที่ได้ขยับมาจากการคุมทีมสำรองเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั้นจะพาทีมแกลร์กมงต์ ฟุตทีมนี้อยู่รอบลีกเอิงฝรั่งเศสต่อไปได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆครับสี่เกมที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้อย่างว้าวมากๆโดยเฉพาะเกมที่สามก็เสมอกับโอลิมปิกลียงได้ สามสาม ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับลียงเนี่ยเคยเป็นแชมป์ลีกเอิงมาถึงแม้หลังๆเนี่ยฟอร์มจะไม่ดีก็ตามแต่ว่าแกลร์กมงต์ ฟุตทีมนี้นะครับผมถ้าดูจากชื่อชั้นแล้วเนี่ยโหยากต่อการต่อกรแต่ทำได้แบบนี้ต้องบอกว่าโอ้ทีมเวิร์กแล้วก็ผลงานดีเกินคาดจริงๆนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแกลร์กมงต์ ฟุตซิกทัวร์ทีมนี้กันด้วยและกันนะครับและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของน้องใหม่ชื่อเฟี้ยวฟอร์มว้าวแห่งลีกเอิงแกลร์กมงต์ ฟุตเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ